สวัสดีครับผมนาย Techhangout ความผมคือ ORA ศูนย์เจ็ด รถ D segment ขนาดใหญ่ไฟฟ้าล้วนรูปทรงนี่เด่นมาก ๆ ครับ เมื่อ บี วาย ดี Seal เปิดตัวมานะครับ ตลาด D segment เริ่มรุนแรง ORA ก็จัดเต็มมาให้เช่นเดียวกันครับ กับ ORA ศูนย์เจ็ด เขาจะไม่ได้ใช้ชื่อ GrandCat หรือว่า Lightning Cat อีกต่อไปครับ ในตลาด global เนี่ยจะเป็น ศูนย์เจ็ด ส่วน Good Cat เนี่ยจริง ๆ มันชื่อรหัส ศูนย์สาม ครับ ก็น่าจะเริ่มปรับเปลี่ยนกันหลังจากนี้นะ ORA ศูนย์เจ็ด เป็นรถขนาดใหญ่นะครับ คู่แข่งคือ D segment พวก บี วาย ดี Seal Honda Accord หรือว่า Toyota Camry ครับ แต่รูปทรงคันนี้เรียกได้ว่าแปลกตามากที่สุด มีกลิ่นอายของค่าย Porsche อยู่บ้างเหมือนกันนะ แต่ก็มีหลากหลายส่วนที่มีความเอกลักษณ์ของตัวเองเข้ามาเสริมเช่นกันครับ ส่วนทางด้านขนาดของตัวรถนะครับ ยาว สี่จุดแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด และสูง หนึ่งจุดห้า เมตรครับ ก็เป็นรถขนาดที่กลางๆนะ แทรกกลางระหว่างพวก Accord Camry ใหญ่กว่าบ้างเล็กน้อยบางส่วนเหมือนกันครับ ก็ขับในเมืองกำลังดี แต่รูปทรงเนี่ยทำให้มันดูยาวมากๆ เขาเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้คือว่าท้ายลาดนั่นเองครับ ส่วนตอนนี้วันที่ผมถ่ายเนี่ยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ สเปคเป็นยังไงวิ่งไกลเท่าไหร่ เขาไม่บอกเลย แต่ก็จะเป็นรุ่น สอง รุ่นก็คือ Performance และก็ Long Range ครับ สีสันแตกต่างกัน ในรุ่น Long Range จะไม่ได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะ แต่ในรุ่นท็อปที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะได้เบาะหนังสีน้ำตาล ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นสีม่วงนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยหลากหลายส่วนที่แตกต่างกัน รวมถึงตัวล้อด้วย แต่ระยะทางการขับขี่หรือว่าแรงม้าเนี่ยยังไม่ทราบว่าในไทยจะเป็นเท่าไหร่กันครับ มาดูดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ กระโปรงหน้านี่คือแบบกลิ่นอายแบบ Good Cat แต่เหมือนโดนบีบโดนแบนให้มันมีความภูมิฐานมากขึ้น ตรงนี้มีความเว้าพอสมควรครับ และไฟหน้ารูปทรงกลมแบบนี้ มีความทำให้มันเรียวยาวมากขึ้น ดูหรูหรามากขึ้น โคมไฟขนาดใหญ่ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวในตัวมาครบ และไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ที่สูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วย ส่วนในกันชนด้านล่างนะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน ระบบช่วยเหลือการขับขี่มาครบเช่นเดิมนะครับ แล้วก็มีการออกแบบช่องดักลมตรงนี้ ซึ่งเป็นช่องทึบทั้งหมดนะ เป็นการตกแต่งทั้งหมดเลย แต่ก็เสริมความหรูหราด้วยโครเมียมนะ แล้วก็ตรงนี้มีความเว้าเข้าไปบ้างเล็กน้อยครับ แล้วก็มีช่องรับอากาศของจริงอยู่บ้างตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ด้านหน้าเนี่ยคือเขาพยายามทำให้ทึบทั้งหมดเลยนะ ก็กลิ่นอายก็คือทุกคนก็จะมีความคล้ายกับพวก Panamera ใน gen แรกนะครับ แต่คันนี้ก็จะมีความแบบกระทัดรัดมากขึ้น ทรงสูงขึ้นบ้างเล็กน้อยครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็เปิดได้ตรงที่เปิดเนี่ยจะแปลกๆนิดนึงคืออยู่ตรงใต้คอพวงมาลัยครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยไม่มี frunk หรือว่าที่เก็บของด้านหน้านะก็เป็นปิดทึบ มีโลโก้ ORA เข้ามานะครับ แต่เก็บงานผมว่าเก็บงานดีนะ เนียนเลย มีมีที่เติมน้ำยาปัดน้ำฝนต่างๆนะครับผมแล้วก็ตัว service อันนี้น่าจะเป็นที่ดึงสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ เวลาปลดล็อกไม่ได้นะ ก็ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย แต่เก็บพวกเนี่ยเขาเก็บพวกยางพวกนี้เก็บเสียงอะไรต่างๆ คือใส่มันแน่น ๆ เลยฮะ รวมถึงยังคงมีที่ดักความร้อนกันความร้อนมาให้อยู่แม้จะไม่มีเครื่องยนต์ก็ตาม ผมว่างานของตัว ศูนย์เจ็ด ตัวนี้เก็บงานดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบตามซุ้มล้อก็มีแบบบุมาให้เก็บเสียงทั้ง สี่ ล้อเลย แล้วก็ในเรื่องของการขับขี่จริงๆ จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวล้อนะครับมาในขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ที่ผมดูก็คือให้ยางดีเลยนะมิชลินด้วย สอง สามห้า สี่ห้า อาร์ สิบเก้า ครับ แล้วก็ล้อเนี่ยลวดลายถือว่าแปลกตามากๆนะ เขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากพวกอุ้งเท้าของแมวครับ ก็มีการใส่เข้ามาแบบเฮ้ยเป็นล้อที่ผมว่าดูโดดเด่นดีนะ แล้วก็ตัวเบรกคาลิเปอร์เนี่ยเป็นสีแดงครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆว่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมากนะ เพราะล้อค่อนข้างทึบ แต่เหมือนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็น aero อะไรมากนักนะ คือเน้นสวยเลยแหละ ไม่ได้มีขอบหนาๆอะไรเข้ามาให้ครับ แล้วก็ยางเนี่ยเป็น Michelin Pilot Sport อี วี ด้วยครับ ยางในคุณภาพบอกเลยว่าดีมากๆ และที่อยากให้ดูครับเส้นสาย shoulder line เนี่ยลากจากตัวขอบล้อด้านหน้านะ ความคมต่อเนื่องมาจนถึงตรงนี้ครับ แล้วก็หักเข้าไปให้มีความเว้าเข้ามา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีการเล่นโครเมียมเข้ามา คือตัวนี้เน้นความหรูหราเลย ต่างจากคู่แข่งที่เป็น บี วาย ดี Seal เนี่ยนั่นคือความสปอร์ตใช่ไหม อันนี้เหมือนกับอีกข้างหนึ่งคือความหรูหราครับ เนี่ยเส้นสายนี้โครเมียมด้านหนึ่งใส่เข้ามาให้กระจกมองข้างกล้องรอบคันไฟเลี้ยวในตัว มีการเดินเส้นสายสีเงินต่อเนื่องมาด้วย คือเน้นความหรูหราจริงๆครับ มือจับประตูแบบซ่อน สมมติผมกดปลดล็อกปั๊บ โผล่ขึ้นมาแบบนี้เอียงๆนะครับผมนะเปิดประตูก็ดึงขึ้นมาสบายๆ และรุ่นนี้ให้กระจกแบบ frameless design ซึ่งเป็นกระจกสองชั้นเก็บเสียง นี่คู่หน้าได้เก็บเสียงด้วยนะครับ คุณภาพดีเลยส่วนด้านหลังนะ เรามาดูกันว่าเก็บเสียงเปล่า ด้านหลังก็เป็นกระจกหนานะครับ แต่ไม่ใช่สองชั้นแบบด้านหน้าก็เฮ้ยแต่ถือว่ามีความหนาพอสมควร แล้วก็สามารถเป็น frameless ที่เปิดออกมาได้ด้วยนะครับ และมีกระจกที่เสา C เข้ามาให้โค้งๆอย่างนี้ รวมมาจนถึงท้ายลาด Sportback มากๆนะครับ ผมมีกลิ่นอายของพวกรถสปอร์ตคูเป้เข้ามาเยอะมาก แล้วก็ซุ้มล้อตรงนี้ มีความโป่งขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะ เส้นสายคือมีความเป็นรถยุโรปมากจริงๆครับ ส่วนความสูงของใต้ท้องก็กำลังดีไม่ได้เตี้ยมากเกินไป แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่เห็นตัวห้อยนะครับ ก็คือเป็นพื้นฐานแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลย หลังคากระจกคันนี้ไม่สามารถเปิดได้แต่เขาแยกเป็นสามส่วนครับ กระจกหน้ากระจกบน และก็กระจกหลัง ซึ่งเนื้อกระจกที่ให้มาเนี่ยมีความดำสนิทมาให้ตั้งแต่โรงงานครับทำให้การกันร้อนทำได้ดีแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ต้องไปติดฟิล์มก็ได้ ซึ่งเรามองเนี่ยมันมืดมากเลยนะครับ ผมมีการไล่จากตรงนี้ มาจนถึงตรงนี้เป็นกระจกชิ้นใหญ่ทั้งบาน และมีตรงนี้ครับสีดำเนี่ย ไม่ใช่กระจกนะแต่เป็นตัว Active Spoiler ครับ เมื่อปลดล็อกจะโผล่ขึ้นมาเท่ๆแบบนี้ หรือว่าเมื่อความเร็วสูง อากาศจะรีดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ดันออกมาตรงนี้เพื่อให้แรงกดด้านท้ายมากขึ้นด้วย และที่สำคัญคือฝาท้ายไฟฟ้าก็โค้งๆเนียนๆเหมือนด้านหน้า ไฟท้าย Full แอล อี ดี ไฟเลี้ยวในตัวกรอบด้านนี้นะครับ และไฟถอยจะย้ายมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ก็แยกส่วนกันชัดเจน แต่เส้นสายด้านหลังเนี่ยผมมองว่า คันนี้ก็อาจจะมีความคลาสสิกอยู่บ้างครับ แล้วก็แล้วแต่คนชอบเลยกันว่าจะชอบทรงแบบนี้หรือว่าเป็นแนวสปอร์ต ซึ่งอันนี้มีความคลาสสิก มีความเรโทรเข้ามาบ้างเหมือนกันครับ ซึ่งด้านท้ายนะครับผมมีการเขียน ORA แล้วก็รหัสรุ่นคือ ศูนย์เจ็ด นะครับ ไม่มี GrandCat ไม่มี Lightning Cat แล้วไม่มีแมวแล้ว แต่กลิ่นอายก็คือความเป็นแมวนั่นแหละ จี ดับเบิลยู เอ็ม ก็ใส่เข้ามาให้กล้องหลังใส่มาให้และฝาท้ายไฟฟ้าครับ แต่รุ่นนี้มันจะเปิดแค่ชิ้นนี้เท่านั้นนะ ซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดคือตัวสัมภาระโหลดเนี่ย space จะได้แค่นี้ครับ แล้วก็ไม่ได้กว้างหรือว่าสูงมากนัก แต่ความลึกผมว่าลึกมากเลยนะเนี่ย นี่คือสุดแขนเลย แล้วก็แยกเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้ มีที่ใส่ของฝายางฉุกเฉินเข้ามาให้ในด้านหลัง คือความลึกความสูงมันดีแต่การโหลดสัมภาระเนี่ย ตรงนี้มันจะแคบแค่ประมาณแค่นี้เอง ซึ่งอาจจะมีข้อจำกัดบ้างเหมือนกันครับ แล้วก็ถ้ามองในแง่เนี้ยรถ Sportback บางคันเนี่ย ฝาท้ายเขาจะเปิดจนถึงกระจกครับ ซึ่งข้อดีของการเปิดถึงกระจกมันดียังไง มันจะใส่ของได้เยอะกว่านี้ พับเบาะได้กลายเป็นรถอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ เหมือนพวก อี คิว เอส อะใส่จักรยานสบายๆ แต่พอมาเปิดได้แค่นี้มันจะค่อนข้างแคบนั่นเองครับ มาถึงภายในกันบ้างนะครับ ก็กลิ่นอายของรถอะไรทุกคนก็น่าจะรู้กันดีครับ จริงๆทาง ORA เนี่ยหรือว่า Great Wall เขามีการดึงคนออกแบบของทาง Porsche แต่ก่อนมาด้วยเหมือนกันนะครับ ไฟ Ambient Light จัดเต็มลำโพง Infinity สิบเอ็ด ตัวเข้ามาให้จัดเต็มครับ ภายในเนี่ย หน้าจอคนขับมี Head Up Display มีจอดิจิตอลที่เป็นแบ่งเป็นวงกลม สาม วงครับ ปรับเปลี่ยนหน้าตาได้ พวงมาลัย สาม ก้าน ปุ่มต่างๆก็หน้าตาค่อนข้างคุ้นเคยกันดี มีโหมดสปอร์ตเข้ามาให้นะเสียงก็แบบ เออ ก็ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ เสียงไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่เนาะ เหมือนเล่นเกมอยู่ ส่วนหัวเกียร์เนี่ยอยู่ตรงด้านขวาเป็นก้านครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวต่างๆอยู่ด้านซ้ายมือ หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว การตอบสนองคือลื่นไหลมากนะ ดีกว่า Good Cat ครับ ใกล้เคียงกับพวกแท้งเลย หน้าจอสวยงามครับ รองรับภาษาไทย Android Auto Apple CarPlay มาครบ รวมถึงระยะทางการขับขี่เนี่ย เขาไม่ยอมบอกว่ามันเท่าไหร่ แต่มี บี ทู แอล มาให้ ซึ่งตอนนี้แบต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก สองร้อย กิโลเมตร ถ้าเป็นตัว Long Range เนี่ย สเปคเมืองนอกได้ หกร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตัว Performance ได้ประมาณ สี่ร้อย กว่า ดับเบิลยู แอล ที พี นะ ตัวนี้น่าจะประมาณอิงกับสเปคเมืองนอกได้เหมือนกันครับ แบต สี่สิบ วิ่งได้ สองร้อย ถ้าแบต แปดสิบ ก็น่าจะได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าเนาะ แต่ตัวเลขอันนี้น่าจะเป็น เอ็น อี ดี ซี ครับ ตัวเบาะเป็น Bucket Seat ครับ ภายในเนี่ยถือว่าวัสดุดูดีนะ มีความนุ่มแล้วก็นั่งสบาย หัวเข่าไม่เบียดครับ คอนโซลคือกว้างมาก นั่งสบายจริงๆ แล้วก็วัสดุที่ผมจับทุกส่วนเนี่ยเป็นบุนุ่มหมดเลยนะ ตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าโอเคงั้นงานดีเหมือนกันครับ ถ้าเทียบกับราคาถ้าน่าจะประมาณล้านห้าล้านหกนะ ถือว่าบุนุ่มโอเค แล้วก็ที่ขัดใจที่สุดคือตัวกระจกตัดแสง AUTO เนี่ยดีไซน์แบบย้อนยุคมากเลยอะ มันขอบหนาแล้วก็มีคำว่า AUTO แบบนี้ผมว่าทำได้ดีกว่านี้นะ ในเรื่องของการออกแบบครับ รวมถึงหลังคากระจกอันนี้ ที่ผมบอกไปว่ามันมีใช้กระจกมืดอยู่แล้วนะ อันนี้คือมืดมากครับ เป็นตอนหนึ่งแล้วก็ตอนหลังกว้างนะครับ ผมก็น่าจะกันร้อนได้ดีระดับหนึ่งแหละ ต้องลองทดสอบดูอีกทีหนึ่ง คอนโซลกลางนะครับ ก็มีกลิ่นอายของ <laughs> อ่ะ ไม่พูดแล้ว ก็ดูกันเองนะครับ ก็ ค่อนข้างแปลกตามากๆนะครับ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยเป็นช่องแอร์แบบดิจิตอลละ ดิจิตอลยังไงก็คือการควบคุมทิศทางลมนะครับ ต้องปรับผ่านตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลย ไม่สามารถเอามือดึงแบบนี้ได้ละ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันแบบสวิงเองได้ต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอ ยู ไอ ค่อนข้างดูดีนะ แต่แอร์เหมือนจะไม่ได้แยกโซนซ้ายขวานะครับผม คือผมปรับด้านขวาเนี่ย ด้านซ้ายก็ไปตามด้วยนะครับ ก็เป็นปกติแหละ รถจีนหลากหลายรุ่นก็ไม่ได้แยกโซนซ้ายขวามาให้ แต่หน้าจอการสัมผัสผมมองว่าโอเคติดนิ้วเนาะ แล้วการควบคุมผ่านตัวรถทั้งหมดก็ผ่านหน้าจอได้ทั้งหมดกล้องรอบคันอะไรมีมาให้ครบ สอง ดี สาม ดี ต่างๆนะครับ รวมถึงควบคุมตัวรถ เบาะหน้ามี Head Up Display ชาร์จไร้สาย แล้วก็นอกรถก็ควบคุมการปลดล็อกกระจกมองข้าง หน้าต่างเปิดปิดอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลย ไฟหน้า คือผ่านหน้าจอทุกอย่างครับ นี่ มีโหมด Sport Plus มาด้วยนะ อ่า Sport Plus จะเป็นไงต้องเสียงรถแข่ง เอ้ย มีเสียงด้วย นี่ เป็นไงล่ะ เสียงหลายสูบ สปอร์ต รถแข่ง บี เอ็ม ยังอายเลยครับ โหมดนี้ปรับเสียงเครื่องได้ ต้องไปลองดูว่าตอนขับเนี่ยจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหน คอนโซลกลางครับ ไฟฉุกเฉินเปิดตรงนี้นะ แล้วก็การควบคุมแอร์เปิดปิดตรงนี้ อันนี้คือหมุนหมุนพัดลมครับ มีการเขียน ORA Ambient Light มีมาให้รอบๆนี้ ปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้ แล้วก็โหมดการขับขี่ ผมไม่ค่อยชอบเสียงมันเลยอะพวกรถจีนทำไมชอบทำเสียงอะไรแบบนี้เนาะ มันดูแบบเป็นรถของเล่นมากเลยอะ แล้วก็ Ambient Light ก็เปลี่ยนตามโหมดครับ แล้วก็มีช่องใต้นี้นะ ไว้วางกระเป๋าเล็กๆ เสียบ ยู เอส บี เอ ทั้งสองตำแหน่งให้ยังไม่มี ยู เอส บี ซี ครับ แล้วก็ที่วางแก้วคำนี้มีเรื่องต้องบ่นอีกแล้วครับ เพราะว่ามีแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้น ดูหรูหรานะ จะวางแก้วยังไงก็กดเข้าไป อ่า อยากปิดก็กดปุ๊บ พรีเมียม พรีเมียมครับ แต่มันมีแค่ตำแหน่งเดียวอะแล้วก็ความกว้างของมัน อันนี้คือขวดน้ำที่เล็กที่สุดแล้วนะครับ คริสตัลขนาดเล็กเนี่ย มันยังเกือบเต็มเลยอะผมว่าวางแก้วเยติไม่ได้แน่นอน แล้วก็ถ้าวางแก้วอเมซอนหรือแก้วสตาร์บัคใหญ่ๆเนี่ย น่าจะมีปัญหาอีกแล้วครับ รถจีนที่วางแก้วน้อยแล้วก็แอบเล็กไป แต่ชาร์จไร้สายผมว่าอันนี้โอเคนะ ก็ iPhone สิบสี่ Pro Max ยู เอ จี ก็เสียบเข้าไป ชาร์จไร้สายได้อยู่ครับ ก็สามารถชาร์จแบบนี้ได้เลย อ่าแล้วก็หน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามส่วนนะ มีการแบ่งวงแบบนี้ Adaptive Cruise Control แสดงผลตรงกลางครับ แล้วก็น่าจะมีเลนถนนมีรถข้างหน้าเหมือนกันเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตาได้สามแบบนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ เลื่อนขึ้นลงหรือว่าปรับตรงนี้เอานะครับ นี่ด้านขวานี่ก็แสดงผลภาษาไทยด้วย โทนสีก็เปลี่ยนตามโหมดครับ อ่ะนี่ก็เป็นโหมด normal หรือว่าจะเป็นโหมดอื่นๆ ก็เปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มี Head Up Display บอกความเร็วป้ายจราจรครับ มี Ambient Light เวลาเปิดประตูด้วยนะ นี่แดงกระพริบ ซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่งการนั่งเนี่ยข้างหลัง ถ้าถามว่าสบายไหม อืม ก็สบายครับ Headroom ผมเหลือประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือแต่ใกล้กระจกมากเลยนะ เนี่ยหัวชนกระจกแล้วผมสูง ร้อยแปดสิบ ต้องนั่งไหลๆนิดนึง ขาสอดใต้เบาะไม่ได้ครับ ติด ผมว่าข้างหลังพวก Accord Camry ยังคงได้เปรียบกว่ามากนะครับ คือกลุ่มลูกค้าคนละแบบเลยอะม่านตรงนี้ก็ไม่มีแต่ Accord เขามี รวมถึงความนั่งสบาย ความเอนเบาะเนี่ย Accord เบาะเอนกว่า นั่งสบายกว่า อันนี้ข้างหลังผมว่าเฉยๆ แต่ตรงนี้กว้างโอเค มีแอร์หลังมาให้ สองตำแหน่ง Type C Type A มีมาให้ อุโมงค์กลางไม่นูน อันนี้โอเคครับ เบาะ วัสดุผมชอบในแง่ของความนิ่ม แต่ความนั่งสบาย ความเอนหรือว่า Headroom Legroom เนี่ย กลางๆ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก นั่งได้แต่ไม่ได้สบายมาก ที่วางแขนมีกระดูก มีที่วางแก้วน้ำมาให้ เบาะพับได้ครับ ก็ถือว่า มีไฟตรงนี้มาให้ด้วย กระจกมืดมากนะ แล้วก็มีมือจับมาให้ ซึ่ง มันเป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้ข้างหลังคงสู้ D segment แท้ๆ แบบนั้นคงไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่ชอบละกัน ก็ภาพรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับ สเปคทางการเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่ถ้าตามเมืองนอกเนี่ยมัน สี่ร้อยแปด แรงม้าศูนย์ถึงร้อยก็ สี่ วิกว่าๆนะ แต่ในไทยผมว่าน่าจะมีสเปคเดียวกันก็ได้หรือว่าปรับเปลี่ยนก็ได้ยังไม่รู้ครับ รอติดตามกันอีกทีนึง แต่ดีไซน์แล้วแต่ชอบภายในงานดีกว่าที่คิดครับ แต่บางส่วนก็แอบขัดใจพวกที่วางแก้วน้ำหรือว่าพวกเสียงต่างๆของในรถเนี่ยยังค่อนข้างขัดใจ แต่ภาพรวมผมมองว่าเป็นรถที่โดดเด่น เจาะกลุ่มลูกค้าที่ความแตกต่าง ตัวนี้ทำได้ดีมากๆแน่นอนครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าราคาจะเท่าไหร่กัน ในคลิปนี้ต้องขอบคุณทาง Getball Motor ประเทศไทยนะครับที่เชิญทาง Techhangout AUTO มาร่วมพรีวิวก่อนเปิดราคา ก่อนเปิดขายจริง ๆ กันครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ